ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของนวัตกรรม นวัตกรตัวน้อยค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้ผันตัวเองนะคะมาเป็นนวัตกรตัวน้อยสร้างสรรค์ผลงานค่ะนำสินค้านะคะมาจำหน่ายให้กับเพื่อนๆเพื่อฝึกทักษะด้านสติปัญญาทักษะการคิดและรู้คุณค่าของเงินจากการหารายได้ค่ะในกิจกรรม Innovator Market ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะฝ่ายอนุบาลศึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสลาวุฒิจักรเป่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรม Innovator Market ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และผู้ปกครองร่วมกิจกรรมซึ่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะฝ่ายอนุบาลศึกษาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดสร้างสรรค์ค่ะและความสามารถในการสร้างผลงานเชิงสร้างสรรค์ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะมีพัฒนาการด้านสติปัญญาการฝึกการสื่อสารค่ะทักษะการคิดและฝึกให้นักเรียนนะคะสามารถสืบเสาะหาความรู้และนำความรู้นั้นค่ะมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหารวมถึงได้เรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการค่ะแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจและการรู้คุณค่าของเงินและการหารายได้จากผลิตภัณฑ์ที่ตนเองสร้างขึ้นค่ะไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรม Innovator Market นะครับเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลเนี่ยจัดขึ้นทุกปีครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้มุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะครับแล้วก็การเป็นนวัตกรของเด็กนะครับซึ่งมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราอยู่แล้วนะฮะที่อยากให้โรงเรียนสาธิตเราเป็นโรงเรียนชั้นนำในด้านนวัตกรรมนะครับแล้วก็มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นนวัตกร เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆในชั้นเรียนของเราก็จะเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยได้ได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในห้องในห้องเรียนนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจึงสร้างสรรค์เนี่ยนำไปสู่เป็นเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาในห้องนอกนอกห้องเรียนก็ตามนะครับก็มีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากผลงานต่างๆเนี่ยก็ได้มองเห็นว่าน่าจะเอามานำเสนอนะครับก็เลยจัดกิจกรรมที่เป็นตลาดนัดนวัตกรรมน้อยหรือว่า Market อะไรนะ Innovator Market นะครับเกิดขึ้นมาเพื่อนำผลงานของเด็กๆนะครับเอามานำเสนอกับ
สำหรับกิจกรรม Innovator Market ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดจำหน่ายสินค้าจำนวน สิบสี่ ร้านค้านะครับ แบ่งเป็นการเปิดร้านร้าน สองวัน วันละ เจ็ด ร้านค้า ซึ่งหลังพิธีเปิดนะครับ จะมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของร้านค้าที่เปิดจำหน่ายในวันนี้จำนวน เจ็ด ร้านค้า ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่ายเนี่ยมีทั้งโมเดลรถ ผลิตภัณฑ์จากลูกปัด พวงกุญแจ ที่ห้อยโทรศัพท์ แหวน กำไลข้อมือ แล้วก็ร้านจำหน่ายขนมปังโดยมีนักเรียนชั้นอนุบาลรวมถึงผู้ปกครองให้ความสนใจร่วมอุดหนุนสินค้าที่เด็กๆนำมาวางจำหน่ายกันอย่างคึกคักครับ